ขอทานน้อย บทที่สิบเอ็ด ผู้ครอบครองบัลลังก์หงส์ย่อมต้องมีสติปัญญากับลูกเลี้ยงทั้งสี่นั้นแทบกล่าวได้ว่าเห็นชัดดั่งลายมือ อายุนางไล่เลี่ยกับเหล่าองค์ชายสมัยเป็นพระชายาเอก พวกเขาแต่ละคนเนื้อแท้เป็นเช่นไร นางล้วนกระจ่างแจ้ง เดิมทีเพียงไท่จื่อพอใจนางกำนัลเล็กๆคนหนึ่ง นางก็สามารถมอบให้เขานำตัวกลับวังตะวันออกไปได้ทันที หากมิใช่เพราะคำนึงถึงตี้หลี่หมิง องค์ชายรองเคร่งขรึมมาตั้งแต่เล็ก จะทำสิ่งใดล้วนคิดและตรองอย่างถี่ถ้วน หากแต่เพราะคิดมากเกินไป ใจจึงเชื่องช้า แคว้นรุ่งเรือง สตรีมีส่วนหนุนนำ ล่มชาติฆ่าฟัน สตรีเองก็มีส่วน เพียงราชบัลลังก์ พี่น้องก็แทบไม่มองหน้ากันแล้ว หากบาดหมางด้วยเรื่องสตรี ชาตินี้อย่าหวังเลยจะอยู่ร่วมกันได้ แล้วองค์ชายใหญ่เป็นอย่างไร เรื่องสาวงามล้วนตึงมือ พูดถึงเสี่ยวลู่ ก็ยังมีองค์หญิงชิงหลีอีกคนที่เป็นปัญหา ตั้งแต่เกิดเรื่อง องค์ชายหลีซุนก็พยายามพูดคุยกับเสี่ยวชิงเพคะ แต่คนของเราไม่ยอมพบ หลบเลี่ยงตลอด หม่อมฉันพยายามเกลี้ยกล่อมอย่างไร นางก็ยืนยันจะอยู่รับใช้ฮองเฮาเพคะ เสี่ยวอี้พูดแล้วรู้สึกจนใจอยู่มาก เด็กโง่คนนี้นี่ เปิ่นกงมิได้แก่ชราเสียหน่อย ไม่ต้องให้นางมาดูแลหรอก ว่านหงโต้ถอนหายใจ เดิมทีปัญหาของเพิงชิงหลีล้วนเริ่มต้นมาจากนางทั้งสิ้น ปีนั้นนางคัดค้านยอมตาย ไม่ยอมให้ฝ่าบาทรับสนมอายุสิบปี นามว่าเผิงชิงหลีเข้าวัง แต่ราชองค์การแต่งตั้งสนมออกไปแล้ว เพื่อนางฝ่าบาทจึงยอมยกเลิกการรับสนมผู้นี้เข้าวัง และให้เผิงชิงหลีแต่งเป็นพระชายาเอกขององค์ชายใหญ่ตี้หลี่ซุ่น ตอนนั้นนางเข้าใจว่าเรื่องทั้งหมดคงจบลงด้วยดีเพียงเท่านี้ นึกไม่ถึงว่าสามปีต่อมา ภายนอกกลับมีข่าวลือว่าเผิงชิงหลีมีสามีสองคน รับใช้พ่อแล้วยังมารับใช้ลูกอีก ยามนั้นหลี่ซุนยังเยาว์จึงหุนหันพลันแล่น เขียนหนังสือหย่าเผิงชิงหลี เสี่ยวชิงเพิ่งอายุได้สิบสามปี ก็ถูกหย่าตั้งแต่ยังไม่ทันได้เข้าหอ ยามนั้นจึงถึงกับคิดสั้นฆ่าตัวตายหนีอาย ถูกฮ่องเต้ขับออกจากวัง นางไม่ปริปากบ่น ถูกสั่งให้แต่งเข้าตำหนักองค์ชายใหญ่ นางไม่อาจเถียง ชีวิตที่ไม่เคยได้เลือกเอง สุดท้ายพังทลายไม่เหลือชิ้นดี เผิงชิงหลีจึงผูกคอ ดีที่มีสาวใช้มาพบเข้าจึงช่วยชีวิตไว้ได้ทัน ว่านฮองเฮาในตอนนั้นจึงรับนางเข้าวังมาเลี้ยงดูใกล้ชิดไม่ต่างจากน้องสาว ภายหลังจึงให้ฮ่องเต้ประทานยศองค์หญิงเชิดชูเกียรติให้นาง ซ้ำยังให้ประกาศไปทั่วหล้า เรื่องราวข่าวลือเหลวไหล หากใครกล้าพูดต้องไปอธิบายในยมโลกทันที เรื่องเล่าสนุกปากเหล่านั้นจึงได้เงียบหายไป นางอุ้มชูเลี้ยงดูเผิงชิงหลีไว้นาน กว่าจะรู้ตัวเสี่ยวชิงก็อายุครบ ยี่สิบห้า ปีแล้ว จึงกระจ่างใจว่าเป็นนางลืมหาสามีให้เสี่ยวชิง แม้นางจะอบรมเผิงชิงหลีให้คิดอ่านนอกลู่นอกทางไปบ้าง แต่ลึกๆว่านหงโต้ย่อมรู้ว่าสตรีผู้นี้มีความคล่ำครึฝังหัวอยู่ ให้เสี่ยวชิงเลือกสามี นางไม่ชี้ไม่เลือก สุดท้ายว่านหงโต้ไต่ตรองดู เห็นว่าเสี่ยวชิงคงไม่อยากได้ชื่อว่าแต่งสามีสามคน จึงคิดช่วยอุ้มสมคู่สามีภรรยาหย่าร้าง คิดไม่ถึงว่าผลจะออกมาเป็นเช่นนี้ นางจึงได้แต่จนปัญญา เผิงชิงหลีมิได้พาเสี่ยวลู่เที่ยวชมดูตำหนักแต่อย่างใด หากแต่เดินนำตรงไปยังศาลาข้างตำหนัก เสี่ยวลู่ก้าวขาแทบไม่ออก เมื่อเห็นชัดว่าใครกำลังนั่งอยู่ในศาลา คารวะไท่จื่อเพคะ เผิงชิงหลีนำคนเข้าไปย่อกาย มุมปากของนางยกสูงขึ้น เจ้าเป็นเหมือนพี่สาวของเรา อย่าได้มากพิธี มานั่งนี่เถอะ ไท่จื่อตี้เฟิงเหลย ขี้ยิ้มเผื่อแผ่ไปถึงสตรีเบื้องหลัง เพคะ นางทรุดตัวลงนั่งร่วมโต๊ะ พางหลิ่วตาให้บุรุษที่นั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามอย่างรู้เท่าทัน เสี่ยวลู่รีบย่อกายถวายความเคารพอีกฝ่าย ลุกขึ้นเถอะ เขาโบกมือให้นางลุกขึ้น อย่างลู่เหลียนเป็นสาวใช้มาก่อน จึงรู้หน้าที่ดี เมื่อเจ้านายอนุญาตให้ลุกขึ้น ก็รีบไปยืนข้างกายเผิงชิงหลีทันที ตี้เฟิงเหลยยกชาขึ้นมาจิบช้าๆ ทว่าดวงตาหงส์กับลอบยนโฉมงามเบื้องหน้าไม่วางตา ที่โบราณกล่าวว่าแรกเห็นก็หวั่นใจ เขาก็เพิ่งเข้าใจเมื่อได้พบนางผู้นี้ แม้รู้ทั้งรู้ว่าทั้งหมดเป็นเพียงภาพฝัน กระนั้นแม้สามารถเลือกได้ เขากลับยินดีคว้าจับถ่านแดงก้อนนี้อยู่ดี เผิงชิงหลีลอบยิ้มในใจ เมื่อเห็นสายตาเช่นนั้นของไท่จือ วาสนารักของเสี่ยวลู่ช่างน่าสนใจจริงๆ องค์ชายรองน้องท่านนั้นมาเอง หมวกใบเก่งสีเขียวเขาสรรหา ข้าคนดีไหนเลยเคยชายตา เพียงแต่ว่าเขาหล่อดีจึงยิ้มยวน ฮองเฮาเพคะ ทรงต้องช่วยหม่อมฉันจัดการเจ้ารองนะเพคะ จนป่านนี้แล้ว ทั้งตำหนักมีเพียงอนุหนึ่งคน บุตรชายสักคนยังไม่มี หม่อมฉันกุ้มใจ จนไม่รู้จะทำอย่างไรแล้วเพคะ หนี่กุ้ยเฟยสีหน้าย่ำแย่ไม่น้อย แคว้นฉินมีธรรมเนียม พระชายาในวังตะวันออก คลอดบุตรไม่อาจเลี้ยงดูด้วยตนเอง หน้าที่เลี้ยงดูเป็นของพระพี่เลี้ยง กล่าวว่าเพื่อให้พระชายามีเวลาปฏิบัติไท่จื่อ ทว่าแท้จริงแล้วเป็นการขีดเส้นแบ่งในฝ่ายในและวังหน้าไว้อย่างชัดเจน สัมพันธ์มารดาและบุตรจึงห่างเหิน สามปีมานี้หนี่ชัยเหลยเร่งรัดให้บุตรชายเลือกพระชายาอย่างไรก็ไม่เป็นผลเลยแม้แต่น้อย เมื่อองค์ชายสามมาเข้าเฝ้าฝ่าบาทขอพระราชทานสมรส นางจึงร้อนใจยิ่งรีบมาขอร้องฮองเฮาให้ช่วยนางพูดอีกแรง กุ้ยเฟยเป็นพระมารดายังพูดไม่ได้ เปิ่นกงพูด องค์ชายจะฟังได้อย่างไร ที่จริงแล้วล้วนเป็นความผิดนางอยู่ส่วนหนึ่งที่ขอพระราชทานอำนาจให้องค์ชายทั้งสี่สามารถเลือกคู่ครองได้โดยอิสระ ว่านหงโต้ไหนเลยจะรู้ว่าพวกเขาจะเลือกมากกันเช่นนี้ กระทั่งอายุ ยี่สิบห้า ปีเข้าไปแล้ว ตำแหน่งพระชายาเอกของพวกเขากลับยังว่างเปล่า แม้ฝ่าบาทจะไม่ทรงตำหนินางตรงๆ แต่ก็ยังทรงบ่นว่าเหล่าองค์ชายล้วนกินนอนในหอคณิกา หากไม่ตักเตือนให้ดี วันหน้าเชื้อสายมังกรย่อมเป็นนางโลมเหล่านั้นอุ้มท้องมา ว่านหงโต้คิดคิดดูแล้ว เรื่องนี้ก็น่ากุ้มใจอยู่ไม่น้อยหนี่ชัยเลยไม่ละความพยายาม ถึงอย่างไรเจ้ารองก็ฟังฮองเฮามากกว่า ขอเพียงฮองเฮาทรงพระเมตตาช่วยเกลี้ยกล่อมสักนิด แม้หม่อมฉันตายไปก็ไม่คิดเสียดายแล้วเพคะ ฮองเฮาควรช่วยนางพูดสักคำนะเพคะ เหรินเซี่ยพระมารดาขององค์ชายสามอมยิ้มน้อยๆ บุตรชายของนางขอพระราชทานสมรสด้วยตนเองแล้ว อีกไม่นานนางคงได้อุ้มหลานก่อนหน้าใครทั้งหมด นับเป็นเรื่องดี เปิ่นกงเอ่ยปากช่วยสนับสนุนให้พวกเขามีอำนาจเลือกคู่เอง ก็เพราะอยากให้พวกเขามีความสุข สมรสพระราชทานทำร้ายคนมาเท่าไหร่แล้ว เปิ่นกงหวังเพียงเหล่าองค์ชายจะไม่ถูกใช้ประโยชน์ในเรื่องนี้ หากเปิ่นกงกลับคำมีเท่ากับกลืนน้ำลายตนเองหรอกหรือ ว่านฮองเฮาปลายตามองกุ้ยเฟยสามคนและสนมชั้นเฟยอีกสองคนที่นั่งฟังอยู่นานพางถามว่า พวกเม่ยเหมยมีความเห็นอย่างไร สุดแล้วแต่ฮองเฮาจะทรงเมตตาเพคะ พวกนางประสานเสียงตอบด้วยสีหน้านอบน้อมทว่าดวงตาของทุกคนกลับไหวระริกด้วยความรื่นรม นานๆครั้งจะเห็นผู้ปกครองวังหลังตกที่นั่งลำบาก สีหน้าฮองเฮาคล้ายอมขี้เถ้าไว้เต็มปาก ดี ดียิ่งแล้ว ให้ข้ารับมือคนเดียว หนี่ชัยเหลยบีบน้ำตาร่ำไห้ออกมา หม่อมฉันอายุปูนนี้แล้ว ค้างคาใจเพียงไม่มีโอกาสได้เห็นลูกหลาน ขอฮองเฮาทรงเมตตาผู้ไร้วาสนาส่งเสริมอาหมิงของหม่อมฉันแต่งพระชายาเข้าตำหนักหลายๆคนเพื่อความฝันของหม่อมฉันจะเป็นจริงได้หรือไม่เพคะฮองเฮา เดิมทีตามธรรมเนียมต้องแยกแม่แยกลูกผู้อื่นล้วนต้องทำตามมีเพียงว่านฮองเฮาเท่านั้นที่ไม่ทำตามกฎระเบียบบุตรในอุทรทั้งหมดเลี้ยงดูด้วยตนเองตั้งแต่เล็กจนเติบใหญ่สัมพันธ์แม่ลูกสนิทแนบแน่นเป็นที่น่าอิจฉายิ่งไหนเลยจะเป็นเช่นบุตรชายผู้เย็นชาของนาง คิดแล้วหนี่กุ้ยเฟยยิ่งมีโทสะจึงตั้งใจร้องไห้เสียงดังกว่าเดิมอีกหน่อย เอาล่ะเอาล่ะหนี่กุ้ยเฟยระงับอารมณ์เถอะเปิ่นกงจะลองเกลี้ยกล่อมองค์ชายรองสักครั้งขอเพียงเขาเอ่ยปากว่าต้องการใครเปิ่นกงจะส่งเสริมให้เขาและเจ้าสมหวังอย่างแน่นอนฮองเฮาเช่นนางมีหรือจะไม่รู้ว่าหนี่กุ้ยเฟยเสแสร้งแต่ทำอย่างไรได้เล่าหากดึงดันปฏิเสธวันนี้ทั้งวันนางต้องถูกหนี่ไฉเหลยตามร้องทุกข์จนบ้าแน่ๆทางที่ดีควรถอยหนึ่งก้าวเอ่ยปากสักคำพอเป็นพิธีเท่านั้นพระมารดาองค์ชายรองกั้นสะอื้นดึงผ้าเช็ดหน้าออกมาซับน้ำตา จริงนะเพคะ ขอเพียงเขาเอ่ยปากเท่านั้นว่านหงโต้ให้คำรับรองพางออกคำสั่ง เว่ยกงกง ขันทีอาวุโสประจำตำหนักรีบค้อมกายรับคำสั่ง พะยะค่ะ เจ้าออกไปดักรอองค์ชายรองที่หน้าประตูสักหน่อยหลังฝ่าบาทเลิกว่าราชการแล้วหาโอกาสเชิญองค์ชายรองมาพบเปิ่นกงสักครั้ง พะยะค่ะเว่ยกงกงรีบไปทำตามคำสั่ง ขอพระทัยเพคะฮองเฮาหนี่ชัยเลยยกยิ้มสีหน้าสดชื่นคล้ายไม่เคยร้องไห้มาก่อน มาขอร้องเปิ่นกงเช่นนี้คงมิใช่ว่าเจ้ามีคนที่หมายตาอยากได้เป็นลูกสะใภ้อยู่แล้วใช่หรือไม่ เพคะเป็นคุณหนูใหญ่สกุลเหลียนเหลียนจูจินเพคะว่านฮองเฮาเลิกคิ้วบุตรสาวแม่ทัพผู้นั้นหรอกหรือ เพคะ ผู้ทรงอำนาจโบกมือ พวกเจ้าออกไปก่อนเปิ่นกงมีเรื่องจะคุยกับหนีกุ้ยเฟยตามลำพัง หม่อมฉันทูลลาเพคะเหล่าสนมที่เหลือย่อเข่าถวายบังคมก่อนจะพากันล่าถอยออกไปคนภายนอกอาจคิดว่าเป็นเพราะไท่จื่อมั่นหมายกับหลานสาวมหาเสนาบดีของแคว้นแล้วตำแหน่งพระชายาเอกของตี้เฟิงเหลยจึงไม่ว่างยามนั้นไท่จื่อจึงเลือกบุตรสาวคนรองของสกุลเหลียนซึ่งกำเนิดจากฮูหยินสามของท่านแม่ทัพแต่งเป็นพระชายารองแทนทว่าแท้จริงแล้วว่านฮองเฮารู้เหตุผลที่บุตรชายของนางเลือกเหลียนจูเจินดีนั่นก็เพราะนางเป็นบุตรสาวที่แม่ทัพเหลียนรักใคร่อย่างแท้จริงต่างหาก คุณหนูรองมีค่ามากกว่าคุณหนูใหญ่ไท่จื่อจึงเลือกนางหนี่ไฉเลยจะรู้เรื่องนี้หรือไม่ก็สุดที่ว่านหงโต้จะเดาได้เพียงแต่หากนางคิดแต่งคุณหนูใหญ่เหลียนจูจินเป็นสะใภ้จะไม่เป็นการเร่งผลักบุตรชายเข้าสู่คมมีดหรอกหรือ แม้ฮองเฮาจะมีน้ำพระทัยให้เจ้ารอง แต่พระนางไม่สามารถคุ้มครองเขาได้ตลอดไป หม่อมฉันจึงได้แต่ขอพระเมตตาให้ทรงส่งเสริมยวนยางคู่นี้เพคะ หนีกุ้ยเฟยอยู่ร่วมกับฮองเฮาผู้นี้มานับสิบปีแล้ว มีหรือจะเดาไม่ได้ว่าพระนางคิดจะเกลี้ยกล่อมนางด้วยเรื่องอะไร เพียงแต่วันนี้ฮองเฮาเมตตาแล้ววันหน้าเล่าหากไท่จื่อขึ้นครองบัลลังก์จะหวังได้อย่างไรว่าพระองค์จะละเว้นเหล่าพี่น้องนอกไส้ เช่นนี้แล้วจึงต้องแต่งพระชายาเอกเป็นบุตรสาวแม่ทัพป้องกันไว้หนึ่งชั้น วันหน้าแต่งพระชายารองฝ่ายบูและบุญอีกหลายคน มารดาเช่นนางจึงกล้าวางใจตายตาหลับ ไท่จื่อมิใช่คนโหดเหี้ยม วันหน้าต้องเหลือทางเดินให้พี่น้องอย่างแน่นอน ว่านฮองเฮารับรอง หม่อมฉันเพียงต้องการให้อาหมิงแต่งพระชายา มีบุตรหลานให้หม่อมฉันได้โอบอุ้มเท่านั้นเพคะ หนี่ชัยเลยปากยื่นเล็กน้อย มีมารดาบ้านใดกล่าวว่าบุตรของตนนั้นไม่ดี ก็มิใช่ไท่จื่อเป็นแมวต่อหน้า เป็นพยัคฆ์ลับหลังหรอกหรือ นางถึงได้กลัว ประเพณีฆ่าพี่น้อง เป็นงานคู่ราชบัลลังก์ ผลัดเปลี่ยนหนึ่งครั้ง ต้องสังเวยเลือด หนีกุ้ยเฟยเป็นมารดาคน เห็นบุตรชายไม่ร้อนใจหาทัพเสริม นางย่อมต้องจัดการ กลับเป็นว่านหงโต้ที่สะดุดใจ หรือแท้จริงแล้ว บุตรชายของนางอาจไม่เห็นพี่ชายต่างมารดาทั้งสี่เป็นพี่น้อง เฟิงหวาอ่อนโยนมีเมตตา เขาคงไม่คิดเรื่องขุดรากถอนโคนใช่หรือไม่ ฐานะในวังของหยางลู่เหลียนนับว่าไม่เลว นางกำนันในตำหนักล้วนรู้ดี ว่าหญิงใบ้ผู้นี้เป็นผู้มีคุณขององค์ชายรอง ทรงตั้งใจส่งนางเข้าวัง มาให้ฮองเฮาช่วยอบรม ทว่าแท้จริงแล้ว ใครเล่าจะไม่รู้ว่านางเข้าวังมาเพื่อรับความโปรดปรานจากฮองเฮา ให้ทรงช่วยหาสามีให้ต่างหาก เผิงชิงหลีเข้าวังตั้งแต่อายุยังน้อย ยามนี้ได้รับหน้าที่ให้ดูแลหยางลู่เหลียน จึงใส่ใจนางเป็นพิเศษ ฮองเฮากล่าวว่าให้นางช่วยสอน ทว่าครั้นทดสอบฝีมือแล้ว กลับเป็นองค์หญิงเช่นนางเสียอีก ที่ต้องให้ผู้เยาว์ช่วยชี้แนะ ร่ายรำดนตรี กวีอักษร เทียบไม่ติดก็ช้ำใจจะแย่แล้ว ครั้นเผิงชิงหลีสั่งให้คนตั้งกระดานหมากล้อมมาสู้ นางกลับยิ่งอับอาย เมื่อพบว่าอีกฝ่ายแซงออมมือให้นางอยู่หลายส่วน คนแซ่เผิงเช่นนางจิตใจกว้างขวาง รักถนอมผู้มีฝีมือ รู้จักยอมรับข้อผิด พร้อมเรียนข้อดี เพียงแต่เป็นนางเทียบเจ้าใบ้ไม่ติดเลยจริงๆหรือ ที่แท้กินดื่มในวังมิใช่จะเติบใหญ่เป็นหงส์ได้ง่ายๆ เป็นไม้เพาะชำ ไหนเลยจะแข็งแกร่ง เท่าต้นหญ้าท้าลมฝน คิดแล้วก็ท้อแท้ยิ่งนัก เสี่ยวลู่ เจ้าต้องสอนเปิ่นกงจู่ให้เก่งเท่าเจ้าให้ได้นะ เจ้าใบ้มิเคยพบผู้มีกิริยาน่าทนุถนอมเช่นนี้มาก่อนเลย แม้จะถ่อมตัวเพียงไรก็ทนรับน้ำเสียงออดอ้อนขององค์หญิงไม่ได้ สุดท้ายจึงเขียนกระดาษโต้ตอบกับนาง โอนอ่อนตามเผิงชิงหลีแต่โดยดี เสี่ยวลู่เข้าวัง นับว่าได้เปิดหูเปิดตา กล่าวว่าบุรุษผ่านสงครามมาหนึ่งครั้ง จิตใจจึงแกร่งกล้า ยิ่งฆ่าคนยิ่งสงบนิ่ง นางเดินย่ำอยู่บนพื้นที่อันตรายที่สุดในใต้หล้า จึงได้รู้ว่าแท้จริงแล้ว วังหลังก็ไม่ต่างอะไรกับที่อยู่ของเหล่าภูตพยัคฆ์ พลาดพลั้งสักครั้ง ชีวิตเหลือเพียงเถ้ากระดูก ยิ่งวังหลังแคว้นฉินสงบเงียบเท่าใด ฮองเฮาในรัชกาลก็ยิ่งน่าสงสัยมากเท่านั้น ดังว่าป่าเงียบไร้เสียง ก็ล้วนเพราะกริ่งเกรงภัย เหล่าสนมมีใจ ยายฝ่าบาทจึงไม่ตอบรับ เห็นป่าเงียบด้วยตาตัวเองแล้ว ต่อให้ตี้หลี่หมิงบังคับ นางหรือจะโง่ ยอมเดินไปตายใต้ฝ่าเท้าฮองเฮา ยามนั้นหยางลู่เหลียนมีใจเดือดดาล ปลายนิ้วที่กำลังดีดอยู่บนกู่เจิง จึงบรรเลงเพลงเดียวดาย ซึ่งเป็นเพลงตัดรอนสัมพันธ์ได้รุนแรงอยู่บ้าง องค์หญิงเผิงชิงหลีที่เป่าหลูเซินร่วมด้วย จึงต้องขยับปลายนิ้วให้เร็วขึ้น เดิมทีเนื้อเพลงนี้ก็รุนแรงกินใจคนมากพออยู่แล้ว ยามบรรเลงในศาลาใกล้ภูเขาจำลองเช่นนี้ เสียงน้ำตกกระทบ กลับยิ่งทำให้บทเพลงเดียวดายยิ่งทวีความน่าสนใจ ดังว่าสัมพันธ์รักที่ขาดสะบั้นก็ไม่ต่างอะไรกับสายน้ำที่ไหลผ่านไม่อาจย้อนกลับ ดนตรีนั้นที่ง่ายคือเรียน ที่ยากคือฝึกฝน หนึ่งคนนำ อีกคนเลียนอย่าง ขับเคี่ยวด้วยปลายนิ้ว หูดีตาดู สมองจดจำท่วงทำนอง บ่อยครั้งเข้า ฝีมือจึงพัฒนา คนเรียนได้วิชา คนสอนเห็นข้อบกพร่อง สามารถชี้แนะ และแก้เป็นจุดๆได้ง่าย หนึ่งเพลงบรรเลงหลายหนเข้า สุดท้ายย่อมกลมกลืน ดังเช่นสามีภรรยา แรกเริ่มย่อมติดขัดหมางใจ อยู่ร่วมนานวันจึงลื่นไหล จบเพลง เผิงชิงหลีที่เลือกใช้เครื่องเป่า ถึงกับผ่อนลมหายใจแรง สองแก้มแดงปัง ทว่าดวงตากลับเปล่งประกายเจิดจ้า เปิ่นกงจู่ไม่เคยคิดมาก่อนเลย ว่าเพลงเดียวดายจะน่าฟังเช่นนี้ ที่ผ่านมาได้ยินแต่ทำนองเศร้าเสียดายบุพเพ แต่พอเจ้าดีดด้วยจังหวะถี่เร็วดุจม้าศึกเช่นนี้ เปิ่นกงจู่คล้ายกับเห็นรอยยิ้มสะใจของหญิงงาม สะบั้นรักด้วยความเด็ดเดี่ยว แบ๊ะแบ๊ะ เสี่ยวลู่ยิ้มจืดจาง นางเพียงแต่โมโหคน ไหนเลยจะฮึกเหิมถึงเพียงนั้น เล่นได้ดีเล่นได้ดี ไท่จื่อของแคว้นปรากฏตัวขึ้นด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน พระเนตรมังกรทอดสายตามองหญิงใบ้เป็นพิเศษ ถวายพระพรเพคะไท่จื่อ เผิงชิงหลีและนางกำนัลรอบบริเวณ ย่อเข่าลงในทันที ร่างสูงก้าวขึ้นศาลา ทรุดตัวนั่งบนเก้าอี้ตรงข้ามเสี่ยวลู่ น้ำเสียงทุ้มเอ่ยปากอนุญาต ลุกขึ้นเถอะ ไม่ต้องมากพิธี สาวใช้ไม่อาจนั่งเสมอกับเจ้านาย นางกำนันก็ไม่แตกต่าง เมื่อไทจื่อรับสั่งเช่นนั้นแล้ว เจ้าใบ้จึงรีบลุกขึ้น ถอยหลบไปยืนด้านหลังองค์หญิง ดวงตาหลุบต่ำมองพื้น ใช่ว่านางไม่เห็นสายตาของเขา ทว่ากินพี่ไม่อาจกินน้อง เจ้าใบ้แม้มีใจกำเริบเสิบสาร แต่กลับไร้ความกล้า ปีนป่ายยอดผา องค์ชายรองใจดำอำมหิต ไทจื่อแววตาเปล่งประกายฉายปัญญา หากนางกล้าปีน เกรงว่าถึงตอนนั้นยังไม่ทันคว้า ก็คงตายไปเสียก่อน หากยังยิ้มสักนิดจะเจอดี ลืมสามีคนนี้แล้วหรือไม่ หรือต้องให้ข้าย้ำให้ฉ่ำใจว่าเป็นใครทำเจ้านั้นเหงื่อซึม ระยะนี้ได้พบไทจื่อบ่อยครั้ง หม่อมฉันคงกำลังโชคดีแน่ๆเพคะ เผิงชิงหลีขี้ยิ้ม ดวงตาทอประกายรู้เท่าทันให้คนที่นั่งข้างๆ ไทจื่อตี้เฟิงเหลย เห็นสายตาของนางเข้า ก็ถึงกับหัวเราะหึหึ หากพี่สาวอยากพบโชคดี มิสู้ลองแต่งเป็นพระชายารองของอูดูสักครั้ง ด้วยสายสัมพันธ์ของเรา วันหน้าอูต้องดีกับเจ้าอย่างแน่นอน เผิงชิงหลีหัวเราะไม่ออก เหล่านางกำนัลขององค์หญิง ต่างขยับปลายเท้าลงจากศาลาทันที พร้อมกับถอยห่างจากนั้นอีกสิบห้าก้าว ค้อมตัวต่ำ ใบหน้าปลายไปด้านข้าง ไม่รู้ไม่เห็นทั้งสิ้น ปอลอ อู คือคำแทนตัวเองของไท่จือ ไท่จือทรงล้อเล่นแล้วเพคะ มือเล็กยกผ้าเช็ดหน้าขึ้น ซับเหงื่อที่ข้างขมับ ก็ล้อเล่นอย่างไรเล่า มั่นหมายน้องสาวจะกล้าแต่งพี่สาวของนางได้อย่างไร ฮ่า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  ตี้เฟิงเหลยหัวเราะออกมาด้วยน้ำเสียงกังวาน ทว่าแววตาหาได้ขำขัน หมาซื่อจือและเผิงชิงหลี แท้จริงแล้วมีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน เขาหรือจะกล้าคิดเรื่องเหลวไหลเช่นนั้น ทรงล้อเล่นเกินไปแล้ว ก็มิใช่เพราะตระกูลสำคัญมีบุตรสาวน้อยหรอกหรือ ปีนั้นนางที่เพิ่งอายุได้สิบปี ถึงต้องคุกเข่ารับราชโองการเข้าวังในฐานะพระสนม กระทั่งทำให้วังหลังโกลาหล จนต้องแต่งเข้าตำหนักองค์ชายใหญ่ และถูกหย่า ทั้งหมดก็ล้วนเพราะแซ่เฟิง สำคัญเพียงเพราะเป็นหลานสาวสายตรงของท่านมหาเสนาบดี หากสมัยนั้นท่านอาของนางเผิงสุยเหมยไม่ดื้อดึงยอมตามน้ำ แย่งชิงตำแหน่งฮองเฮา ชีวิตของนางมีหรือจะพลิกผันถึงเพียงนี้ พี่สาวติดตามเสด็จแม่ของอูมานาน ย่อมต้องรู้ดีว่าเสด็จแม่เมตตาท่านมาก หากท่านคิดตบหน้าคนเพื่อความสะใจ อูยินดีช่วยเสมอ ดวงตาเรียวเปล่งประกาย เยาว์วัยต่างอะไรกับผลไม้ดิบ กัดได้รสเปรี้ยว หน้าเบี้ยวถมทิ้ง กระทั่งผลสุกได้กลิ่นรสหวาน ฉายความงาม จึงย้อนนึกเสียดาย ตี้เฟิงเหลยเข้าใจความรู้สึกของพี่ใหญ่ดี ยามนี้เผิงชิงหลีงดงามเย้ายวน ที่พี่ใหญ่ยังไม่แต่งพระชายาเอก เกรงว่าเพราะนึกเสียดายผลไม้ไร้ใจลูกนี้ เผิงชิงหลีช้อนสายตาขึ้นมองเขา ไท่จื่อมีน้ำพระทัย แต่หม่อมฉันไม่อาจรับ ตั้งใจจะปลงผมจริงๆอย่างนั้นหรือ ดวงตางามเบิกกว้าง ทรงรู้ได้อย่างไรเพคะ นางวางแผนเอาไว้เช่นนั้นจริง เจ้าจงคิดให้ดีกว่าอารามชี หากยอมติดตามอู ชั่วชีวิต อูจะดีต่อเจ้า ในฐานะพี่สาว หากคิดมีชีวิตเช่นสามัญ อูจะปกป้องเจ้าเอง ขอเพียงเจ้าเอ่ยปากเท่านั้น ตี้เฟิงเหลยมิได้หลงรูปโฉมของนาง แต่เข้าใจดีว่าสตรีผู้นี้งดงามเกินกว่าจะปลงผมเข้าวัดให้เกิดเรื่อง หากนางยอมติดตามเขา แม้วันหน้าไม่คิดแตะต้อง แต่จะยกย่องนางเป็นอย่างดี ขอบพระทัยเพคะ เฟิงชิงหลีลุกขึ้น ย่อเข่าให้อีกฝ่าย คำพูดเช่นนี้ของเขาเท่ากับรับรองอนาคตในภายหน้าของนาง นางจะไม่ซาบซึ้งใจได้อย่างไร หากซึ้งใจจริง ไม่สู้ส่งเสริมวาสนารักของอูสักหน่อยดีหรือไม่ เอ๋ คิ้วงามเลิกสูง ครั้นได้เห็นสีหน้าเจ้าเล่ห์ของไท่จื่อ นางก็ถึงกับหัวเราะออกมา ไท่จื่อร้ายกาจจริงๆ แซงหยอกหม่อมฉัน แท้จริงมีเป้าหมาย หยกงาม ใครเล่าไม่อยากครอบครอง เช่นนี้ หากภายหน้า องค์ชายรองมีภัย คงผิดที่ครอบครองหยกงามกระมังเพคะ เผิงชิงหลีทรุดตัวลงนั่ง แม้นางไม่แยบยลเท่าเหล่าองค์ชาย แต่ก็พอจะคาดเดาอะไรได้อยู่บ้าง โดยเฉพาะไท่จื่อที่นางเห็นมาตั้งแต่เยาว์วัย เขาหลอกผู้อื่นได้ แต่หลอกตานางไม่ได้ พี่รองตั้งใจส่งคนเข้ามาเอง หากไม่คิดเอาคืน จะมีภัยได้อย่างไร ผู้มีศักดิ์เป็นองค์หญิง ปลายตามองหยกที่ยืนอยู่ไกลๆ เห็นว่างดงามโดดเด่นยิ่งนัก เกรงว่าเมื่อหลวงจีนรู้จักเลี้ยงไก่แล้ว ที่สุดย่อมต้องอยากลิ้มรสเพคะ ทั้งงามและน่ากินถึงเพียงนั้น ตี้เฟิงเหลยหัวเราะเสียงดัง พูดได้ตรงใจอู่ยิ่งนัก อย่าว่าแต่หลวงจีนสินขาดอยากกินไก่เลย กระทั่งขโมยบนกำแพงอย่างอูยังไม่อาจอดใจได้ เจ้าจึงสมควรช่วยอูให้สมหวังสักหน่อย จริงหรือไม่ แทนคำตอบ เผิงชิงหลีโบกมือเรียกคน เหล่านางกำนัลรีบเคลื่อนขบวนขึ้นมาบนศาลาทันที เสี่ยวลู่ ชงชาเป็นหรือไม่ แบะแบะ เจ้าใบ้พยักหน้า หลุบดวงตาลงต่ำ เช่นนั้น เกากูกู ช่วยจัดเตรียมสักหน่อย เพคะ ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ